เมื่อมีคนโดนผีสิงร่าง และวิญญาณร้ายกำลังจะเอาร่างนั้นไป รอบนี้พวกเราต้องมาร่วมมือช่วยกันปราบผี ไม่รู้ว่าจะสำเร็จ หรือเราจะตายก่อนกัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวพวกเราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง
วู้
แล้ววันนี้เนี่ยฉันจะพาเพื่อนๆทุกคนมาที่โบสถ์แห่งหนึ่งซึ่งพวกเราเนี่ยเป็นนักบวชฝึกหัดและที่สำคัญมันมีงานใหญ่ให้เราได้ทำด้วยรู้สึกว่าจะมีคนติดต่อมาให้เราไปไล่ผีที่บ้านแห่งหนึ่ง
ยิปปี้
ได้กี่บาท
อืม
โหได้เยอะกว่าเงินอีกจุ๊บแจงเพราะเราจะได้บุญ
โอ้โห ฉันไม่อยากได้บุญนะดิบุญยังกินไม่ได้เนาะตอน
อ่า
<laughs>
เนี้ย
เฮ้ยได้บุญนี่แหละดีปะโธ่สร้างบุญสร้างกุศลไว้เพราะว่าอีกไม่นาน Jubjang จะตกนรกแล้ว
ก็อยู่ข้างๆพี่เลยอะ
เออ
โอ้โห
อยู่ด้วย
นี่ก็อยู่ใกล้
ได้ข่าว
กันนี่แหละ
กันโอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์กันเลยดีกว่าแล้วไปดูซิว่าบ้านหลังนั้นจะเฮี้ยนขนาดไหน
ได้ข่าวอยู่ไปทางเดียวกัน
Let's go
วู้
และนี่ก็คือบ้านที่พวกเราจะต้องไปไล่ผีกัน
อุ้ย
หุย
อะไร
เห็นอะไรที่หน้าต่างนั่นไหม
ไม่เห็นอะ
เมื่อกี้ฉันรู้สึกเหมือนมีใครสักคนหนึ่งมองอยู่อะ
ท่านมองเลย
เอาล่ะบ้านหลังที่หนึ่ง
เจอบ้าน
สิ่งที่พวกเราเตรียมมามีแค่ crucifix อันเดียวเท่านั้นนะทุกคน
ใช่
โอ้โห
และดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะติดต่อโบสถ์ไปเพื่อต้องการขอความช่วยเหลือจากเรา
อืม
เราจะต้องทำการไล่ผีและก็ปกป้องผู้บริสุทธิ์จากปีศาจที่ชั่วร้ายเอาล่ะยังไงก็ตามตอนนี้พวกเราต้องเข้าไปสำรวจในบ้านกันก่อนไปเถอะ
อ๋อจากปีศาจ กุ๊ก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 โอเคครับ
ว่าแต่บ้านอยู่ทางไหนนะทางนี้ใช่ไหม
น่าจะทางนี้แหละเพราะมันเดินไปได้ทางเดียว
น่าจะตามทางนะ
เออน่าจะไปตามก้อนเอไม่ได้แสงไฟ
โอเค
อันนี้ crucifix อันนี้คือไม้กางเขนมัน กันผีได้ใช่ไหม
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ฉันคิดว่าน่าจะกันได้นะเฮ้ยจุ๊บแจงกรี๊ดดิ
เฮ้ย
ฮะคิดทำไมอ่ะ
พวกเราเอาไม้กางเขนใส่จุ๊บแจง
โอ๊ย
อุ้ย
โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
มีอะไรอ่ะเอ้ยอันนี้ผีอะไรอ่ะผีปอบอ่ะ
<laughs>
ฉันคิดว่าคนนั้นน่าจะเป็นคุณนายที่ติดต่อพวกเรามานะ
แล้วนี่ใครตายอะ
สวัสดีครับคุณนาย
อุ้ย เอาล่ะตอนนี้สิ่งที่พวกเราทำคือเราจะใช้ crucifix นี้ในการปกป้องโลกใบนี้ไว้
เฮ้ยเราสามารถใช้ crucifix ที่นี่ได้
เฮ้ยมันขึ้นสี
เอ้ย crucifix มันเรืองแสงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกนายปัดเป่า
ตีเอ้าอุ้ย
ได้กุญแจ
โอ้ my god วิญญาณบางตัวเนี่ยมันจะทำการซ่อนของไว้ทุกคน
อ๋อ ฉันเคยได้ยินอยู่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ บังตาปะ
ผีบังตาใช่
เออ
อ๋อ
ใครเขาไปยืนอยู่ตรงนั้น
แล้วเขาไปยืนมองทำไมเนี่ย
นั่นน่ะดิ คุณนายครับคุณนายพวกเรามาแล้วนะครับคุณนาย
ไขกุญแจเลย
อะไรนะ ฮึบว้าย
อุ้ย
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 ตกใจหมด
มาเตอร์
สวัสดีครับคุณนาย คือว่า
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอครับ ลูกชายของฉันต้องการความช่วยเหลือ ช่วยพวกเขาด้วยนะคะ อ๋อพวกเราช่วยอยู่แล้วล่ะว่าแต่ลูกชายคุณอยู่ที่ไหนเหรอ
โอเคครับผม
ลองสำรวจภายในบ้านดูเถอะค่ะเขาบินไปบินมาจนทำให้ตอนนี้คนในบ้านกลัวไปหมดแล้ว
ก็นะ
เดี๋ยวนะ
บินไปบินมา
ลูกชายของคุณนายเป็นแมงวันเหรอคะ
เขาน่าจะเป็นแมงหวี่ค่ะทุยเขาโดนปีศาจเข้าสิงสิคะ
เอา
อ๋อโอเค
โอเค
โอ้โอเค
ถ้าอย่างนั้นเราต้องทำการปัดเป่า ดวงวิญญาณที่แบบไม่บริสุทธิ์นะทุกคน
ฉันเองฉันเองฉันเองฮับ
ไหน
เฮ้ย
โอ้ my god
ทุกคนมารวมอยู่กันในห้องนี้นะ
โอ้โห แป้ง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 
ฉันว่าเหม็นเกินอ่ะจงออกไปเอ้ย
เฮ้ยดาบอะไรอ่ะเฮ้ยใช้ได้นี่
ไม่ได้ดับ จงออกไป
เฮ้ยออกไป
แต่ของอาถรรพ์นะจริงๆแล้วเราเก็บไว้ขายก็ได้นะฉันเคยเห็นว่าแบบมีพวกชอบสะสมของแปลกเขาอยากได้อยู่นี่
น่าจะ
โอ้โหแต่
เฮ้ย
คนละเกมนะเนี่ย
ก่อนที่เราจะเอากลับไปอ่ะ
น้องไก่อาถรรพ์น้องไก่อาถรรพ์น้องไก่อาถรรพ์
เฮ้ยน้องไก่อาถรรพ์
ห้องน้องไก่ก็อาถรรพ์เหรอ
เออ
เฮ้ย
วิญญาณไก่กระตาก
แต่มันมีข้างบนด้วยนะเราขึ้นไปดูข้างบนก่อนไหม
แล้วห้องนี้ล่ะ
เอ๊ะ
อุ้ย
ตรงนี้
ห้องนี้มีประตูมันถูกขังอยู่อ่ะ แสดงว่าเราจำเป็นจะต้องหากุญแจปะขึ้นไปข้างบนกัน
อ่ะขึ้นข้างบนข้างบนข้างบน
คุณนายขอขึ้นไปข้างบนหน่อยนะครับและระวังตัวด้วยนะ
โอ้โหขนาดคุณนายเขายังไม่กล้าอยู่บ้านเลย
โอ้โห เฮ้ยรูปนี้มีวิญญาณ
เฮ้ยรูปอาถรรพ์รูปอาถรรพ์
รูปอาถรรพ์
อาถรรพ์อาถรรพ์
เรื่องอะไร
อ๋อ
อุ้ย
ไม่คลิกอ่ะ
คุณปีเตอร์ สวัสดีครับ
คนอาถรรพ์นี่
โอ้ย
ไม่ใช่หนังสือ
คนอาถรรพ์
สมุดสมุด
อาถรรพ์
หนังสือเหรอสมุดอาถรรพ์โอเค
เขาอยู่ในห้องใต้ดิน ฉันล็อกเขาไว้ในนั้นเพื่อให้เขาปลอดภัย อ๋อ ลูกชาย Jubjang อย่าเลย
อย่าดันอย่าดันเขาดิ
แล้วนี่เธอทำอะไรเนี่ยฮะ
ก็ฉันเห็น
เอา
เอาดัน
เขาแบบว่ามายืนอยู่ตรงนี้ฉันกลัว
เอาเขาไปด้วย ไหนลูกชายคุณก็อยู่ตรงนั้นแล้วคุณออกไปเฮ้ยผลักให้ตกบันไดเลยพี่อิดมาให้ตกบันไดเลย
ไปอยู่กับแม่
วิญญาณอาถรรพ์จงไป
<chuckles>
ไป
จงไป
ไปอยู่ไปอยู่กับไปอยู่กับอยู่กับเมียมึงไป
เอา
<laughs>
ดูเมียไป
ไป
พี่กิต
เออ ไปอยู่ข้างๆกันเออ
เฮ้ยทุกคน
เออ อยู่ด้วยกันนี่
ฉันว่าตรงนี้มันดูแปลกๆปะ
มันมีบันได ขึ้นได้ปะ
โหบันไดมันขึ้นได้แต่ว่าประตูมันล็อกอะ
เดี๋ยวก่อนคุณอยู่ไหนเนี่ย
ใช่เพดานมันล็อก
นี่ ห้องที่ปีเตอร์อยู่ไง
เพดานมันล็อก
อ๋อ นี่ไงเปิดดิอุ้ยหัวกะโหลก
นี่อุ้ย
ฮะ
กระโหลกอาถรรพ์กระโหลกอาถรรพ์
อุ้ย ฉันคิดว่าน่าจะอาถรรพ์แน่
อาถรรพ์อาถรรพ์
นี่น่าจะเป็น
อุ้ยกุญแจ
กะโหลกของคนตาย ที่เราเห็นในป่าช้านั่นไง
แป้งกุญแจกุญแจเงิน
ทุกคนเก็บกุญแจไว้ให้พร้อม
กุญแจชั้นใต้ดินครับเพื่อน
โอเคเยี่ยมไหนๆก็มี กุญแจสำหรับห้องใต้ดินแล้วพวกเราสามารถ <chuckles> คุณปีเตอร์ เราขอโทษนะที่ต้องให้คุณกับเมียอยู่ด้วยกันตรงนี้ก่อนเรากลัวว่า
เออ
เออ
พิธีกรรมของเราเนี่ยมันจะทำให้คุณส่งอันตรายได้
ใช่ครับอย่ายืนแยกกันครับ
ใช่
เฮ้ยงั้น
ก็บอกดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องผลักตกบันไดเลยนี่
คุณอย่าอยู่ในบ้านอย่าอยู่ในบ้านออกไปไป
คุณ
<laughs>
ออกไป
เออออกไปหมดไปหมดออกไปหมด
เฮ้ยแน่ใจเหรอ
ออกไปออกไปออกไป
เออเอาออกไปออกไป
เฮ้ยเขาออกไปเขาออกไป
แน่ใจเหรอครับ
เออ
มันจะดีเหรอคะมันจะดีนะ
มันไม่ปลอดภัย
ไปออกไปออกไปออกไป
ไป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 
ออกไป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 
ไม่ปลอดภัย
เอาไปให้หมดเอาไปให้หมด
ไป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 
บ้านหลังนี้เป็นของเราแล้วเพื่อน
เราเอาตัวเขาไปเลยดีกว่า
มาเข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามา
เดี๋ยวเรา เฮ้ย
เข้ามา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 
เรามีกุญแจแล้วนี่เราล็อกบ้านเราก็ยึดเลย
ใช่อย่างน้อยบ้านนี้
โอเค
เข้ามา
เราก็ยึดได้แล้ว
ไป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 
เออ
พระเจ้าช่วยฉันรู้สึกว่าพวกนายเลวมากสมแล้วที่พวกนายจะต้องตกนรก
<chuckles>
เปิดได้เปิดได้
เร็ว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 
ถือ crucifix ไว้นะทุกคน
ถือไว้อยู่
รอเลยรอเลย
ข้างล่างนี้ฉันได้กลิ่น
กินอะไรกินอะไร
กินไก่ตอด
กลิ่นเหม็นหืนไม่ใช่กลิ่นของวิญญาณกลิ่นเหม็นหืนเอ้ย มันมืดมากเลย
ฉันมองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยมัน The Dark อะ เปิดไฟไหมล่ะ
พี่กิตเปิดไฟได้ไหม
อุ้ย
นี่แหละฉันคิดว่านี่คือวิญญาณอาถรรพ์ มีอะไรอยู่ข้างหลังประตูนี้
บิลลี่
บิลลี่
หวัดดี นายคือบิลลี่ใช่ไหมครอบครัวของคุณเนี่ยเป็นห่วงคุณมากเลยนะบิลลี่ฉันไม่ต้องการให้พวกแกช่วย
เราต้องไล่วิญญาณออกไป
เฮ้ยฉันว่าตอนนี้วิญญาณ
ไล่วิญญาณไปไล่
บิลลี่
เริ่มสิงสถิตแล้วพวกเราต้องการช่วยคุณ
บิลลี่ไป
ออกไปจากตัวบิลลี่
วิญญาณร้ายจงออกไป
ออกไป
ออกไปจากวิลลี่
วิญญาณร้ายจง
ออก
ออกไป
ออกไป
ไปนะโมตัสสะภะคะวะโต
วิญญาณร้ายจงออกไป
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ออกไป
เดี๋ยวก่อนคุณศาสนาอะไรมาโทอะไร
อ๋อมันมาหลายศาสนา
อ๋อ
ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ล่ะทำไมพวกเขาขังฉันไว้ข้างล่างและทำร้ายฉันอะ ฉันเจ็บเหลือเกินฉันจะเอาความเจ็บปวดกลับคืนไปให้พวกแก
ฮะ
เฮ้ย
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 อะไรอ่ะเฮ้ย
ไฟดับ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกเราตอนนี้แหละ
เฮ้ยขับไล่ปีศาจขับไล่
ไล่บิลลี่
เฮ้ยมาตามฉันใหญ่
ปีศาจ
โอ้ยไล่ปีศาจอุ้ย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 
เลย
อุ้ย
อุ้ย
ไปไหนอะ
นี่มันคือวงอะไรอะ
พระเจ้า
วงเวท
เราต้องหยุดบิลลี่นะ
ให้ตายเถอะ พระเจ้าเราต้องหยุดบิลลี่ให้ได้
บิลลี่ไปไหน
ทำลาย
ไงอ่ะ
แล้วอะ
วงเวทก่อน
ช่วยกันช่วยกันอุ้ยได้
อุ้ย
อุ้ย
กุญแจ
อุ้ย
เหมือนว่าเขาเนี่ยซ่อนกุญแจ ของห้องนี้ไว้สินะ แล้วใจร้ายมากเลยอ่ะพ่อแม่เขาทิ้งไว้ในคุกอ่ะ
โห
แถมมีเก้าอี้ให้ตัวเดียวกินข้าวกินยังไงเข้าห้องน้ำเข้ายังไงอ่ะ
เอาตรงๆนะ นายลองคิดดูดิถ้าสมมติว่ามันมีปีศาจสิงสักคนในบ้านนายนายจะทำยังไงอะให้มันฆ่าเราหรือจะจับมันขังไว้
ฉันอย่างในคุกของฉันน่าจะมีห้องน้ำด้วยอ่ะเผื่อปีศาจมันปวด
อ๋อที่เขาโหดร้ายคือไม่มีห้องน้ำ
อ๋อ
สองไง
อย่างเดียว
โหดร้ายคือไม่มีห้องน้ำนี่เอง
ใช่ครับ เฮ้ยคุณนาย คุณนายยังอยู่ที่นี่ไหมอ้าว ประตูหน้าบ้าน
อ้าว
เฮ้ยเอ้า
ถูกปิดแล้ว
เอ้า แล้วคุณนายก็อยู่ข้างนอก
พวกแกไล่ฉันออกจากบ้านฉันจะขังพวกแกอยู่กับปีศาจ
ตายอยู่
อ้าว
เฮ้ย สวยแล้วไง
เอ้า
ไม่น่าเลยเรา
พี่กิต Jubjang พี่ไม้นั่นแหละพวกนายอ่ะตัวดีเลยหาทางที่จะออกจากที่นี่
เปล่า
ไม่มีอะไรเลยข้างในอ่ะ เฮ้ยเพื่อนห้องนี้ห้องนี้
อะไร
มีบิลลี่นอนอยู่ใช่เปล่าบิลลี่หรือใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม่ใช่นี่มันคุณนาย
เอา
คุณนาย
เอ้า
แล้วเสียงเมื่อกี้คือเสียงใครนี่มันคือเสียงปีศาจ
คุณนาย
ปัดเป่าดวง
อุ้ย
เฮ้ย
วิญญาณโอ้ย
เอาตายแล้ว
มาฮูมาฮู
เนี่ยก็บอกแล้วว่าไม่ให้เข้ามาเห็นไหมล่ะแล้วเมื่อกี้เสียงหน้าประตูเสียงใครอะ
ดูดิตายเลย
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นปีศาจปลอมแปลงเสียงอะ
เออ
คุณนายผมเอาหัวใจคุณนาย
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้
โอ้คุณนาย
เฮ้ย
นาย
คุณปีเตอร์
คุณนายเป็นไร
น่าจะไม่ปลอดภัยนะข้างบนอะ
ไปช่วยคุณปีเตอร์
เรามาดูข้างล่างให้ครบก่อนดีกว่าไหมเพื่อน
เฮ้ย จะบอกว่าห้องของปีเตอร์มีรอยเท้า รอยเลือดไม่ใช่รอยเท้าสิเป็นรอยมือ
โอ้ใครเขาตีลังกาเดิน
มีคนทำท่าหกสูงใช่
แล้วจะไปเอากุญแจจากไหนอะห้องมันล็อกอะ
เขาเดินสี่ขาเหรอ
งั้นเราต้องหา
อุ้ยนี่คุณพ่ออยู่นี่คุณพ่ออยู่นี่
<gasps>
ช่วยฉันด้วยพวกเราจะช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณของท่าน
โอ๊ย
ได้กุญแจแล้ว
ได้มาแล้วกุญแจ
เราก็อุตส่าห์พาเขาไปข้างนอกทำไมดื้อเข้ามากันจังอะ
เออดื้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 อ
ก็อย่างนี้แหละนะมันอาจจะเป็นชะตากรรมของพวกเขาก็ได้
ใช่
ไขเลยโอ้ยจุ๊บแจงจุ๊บแจงจุ๊บแจงเป็นไรอะเจ้าเข้าเหรอ
เออจุ๊บแจงเป็นไร จุ๊บแจงสั่นเป็นไรอะ
อะไรอ่ะ
อยู่ดีก็เดินสั่นดื้อ
เมื่อกี้จุ๊บแจ งอยู่ดีก็สั่นเฮ้ย
อุ้ย
แล้วก็ เฮ้ย ดูเหมือนว่ารอยมือมันจะขึ้นไปด้านบน
ข้างบน
เฮ้ย
เบลเล่ ฉันรู้ว่านายอยู่ในนี้
ฉันถือกางเขนเตรียม
ได้ไหม
นาย
ไว้เลย
บิลลี่อยู่ข้างบน
เฮ้ยบิลลี่
ในนามของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บิลลี่หน้ามุ่ยเชียว
ฉันไม่ยอมให้นายทำร้ายคนบริสุทธิ์อีกมากมายไปมากกว่านี้แล้ว
ความชั่วร้ายจงออกไป
ออกมาไอ้ดวงวิญญาณร้าย
ออกไปบิลลี่
วิญญาณนี้มันแค่เป็นวิญญาณกากแค่เจอไม้กางเขนคูณ4แกก็ออกจากร่างแล้วออกไป
เอ๊ะ
บิลลี่ฮึบไว้บิลลี่
ออกไป
เออ
นายรู้สึกยังไงบ้างบิลลี่นายโอเคขึ้นไหมฉันไม่ใช่บิลลี่
อ๋อ my god
แล้วนายคือใครโว้
เฮ้ย
เฮ้ยนายอย่ามองหน้าเราอย่างนั้นดิ
ไม่
เฮ้ยแขนเขาเริ่มดำ
ฉันจะเผาไหม้ตัวกายหยาบนี
เอ้า
้
ไม่บิล
เพื่อปลด
บิลลี่
ลี่
ปล่อยฉัน
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกเราไม้กางเขนมันสะท้อนแสงแต่เราทำอะไรมันไม่ได้เลย
ทำยังไงอะ
เฮ้ยมันยิ้มแล้ว
ดูหน้าของมันที่สยะยิ้มนั่นสิ
ว้าย
เฮ้ยตบหัวมันตบหัวมัน
เฮ้ยหัว บอดหัว
ฉันจะสิงพวกแก ร่างกายของบิลลี่ใช้ไม่ได้ผลแล้วฉันจะต้องการร่างกายในการเข้าทรงอีกครั้ง
เอาไงดี
ทำลายมันทำลายร่างกายของมันเข้าใกล้ตัวมันให้มากๆทุกคนแล้วปัดเป่าไม้กางเขนในนามของพระเจ้าฉันไม่ยอมให้แกฆ่าใครอีกต่อไปแล้ว เฮ้ยเอ้ย
อุ้ย
เอ้า
เอ้า
เอา
มันโดดออกไปข้างนอก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันหายไปแล้วมันหลังเหรอ
ใช่เหมือนเป็นแท่นพิธีที่พี่กิตบอกอะที่มันมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ยเราตามไปได้ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ว้า
ว้ายเอ้าพี่ไม้
พี่ไม้ตายปะน่ะเอาพี่ไม้ตายเหรอ
ตายตามได้
เอ๊ะโอ๊ยอื้อหือ
ลงมาได้ลงมาได้ เราจะไม่ยอมให้ปีศาจร้ายมันทำเรื่องชั่วๆแบบนี้อีกต่อไปแล้ว
เท้าส้น
เฮ้ยนี่กระถางนี่กระถาง
อะไรอะ
ทั้ง
กระถาง
เป่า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 
มีคาถาเดียวเหรอ
อ๋อ ทำให้เป็นน้ำมนต์ทำให้เป็นน้ำมนต์
โอ้ปัดเป่าแล้ว มีน้ำโฮลี่ไลท์
ได้แล้วได้แล้ว
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
หลุมศพมันเปิด
อุ้ย อุ้ยศพใครอ่ะ
บิลลี่เหรอ
น่าจะเป็น
เฮ้ยไม่มีหัว
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ในบ้านหลังนี้
หัวอยู่ข้างบนหรือเปล่า นายพวกนายจำตอนที่เราเจอกระโหลกในห้องข้างบนได้ปะ อาจจะเป็นหัว
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ของคนนี้ก็ได้
อาจจะใช่นะ
ไม่ไขไม่ได้จุ๊บเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อุ๊ย
ทางลงไปชั้นใต้ดิน
รู้
โอ้
โอ้
รูนี้มันเหมือนกับเป็นห้องทดลองเลยนะ
ลึกลับ ดำดิ่ง
ทุกคนทุกคนทุกคนเรามาโหวตกันดีกว่าว่าเราจะให้ใครลงไปก่อนฉันโหวตสล็อต
ล็อตไปเลย
แล้วนาย
ฉันโหวตคนนี้แหละ
เป็นไงบ้างข้างล่างเป็นไง
โอเค โอ้โห
อะไร
ด้านล่างมีดวงตาปีศาจ การทำพิธีนั้น
เว้ย
มันปลุกปีศาจออกมาเยอะมากดูรอยมือที่อยู่ข้างๆดิ
เฮ้ยมันมีรอยมือด้วยอ่ะ
นี่น่าจะมีจูออน2ตัวอยู่ในนี้อ่ะฉันเข้าไปแล้ว
<laughs>
มันมืดมาก อุ้ย
อุ้ยอ่ะ
อุ๊ยเฮ้ยมืดอ่ะ
บทที่2 ใต้ดิน
Underground
ฉันเคยได้ยินมาว่ากางเขนกลับหัวมันคือการปลุก
ฮะ
อุ๊ย
ปีศาจขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยแต่ว่า
อะไร
เราพลิกกางเขนได้นะเพื่อนๆ
เฮ้ยหน้าจอเมื่อกี้กางเขนดำกางเขนเหลืองกางเขนแดง
เฮ้ยต้องแบบ
กางเขนขาวคืออะไรอะ
อ๋อ
แดงตั้ง
แดงตั้ง
ขาวตะอุ้ย
ขาวกับอุ๊ย
เฮ้ย
อุ้ย
กางเขนหล่นหมดแล้ว
ข้างหลังเปิดประตูเพื่อน
เฮ้ย
โอ้โห พวกนายเห็น
ดำ
โอ้โห
สิ่งนั้นเปล่า
ดำปื้อลือ
ดำเชียว
โอ้โฮ
ฉันว่ามันดูแปลกๆนะ
โอ้มาตา
ไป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 เราไป
เอ้ย มันมีบางอย่างฉันคิดว่าที่นี่น่าจะมีปีศาจไม่ใช่แค่มีหรอกมันมีเลย
คือที่อยู่ของปีศาจ
ข้างหน้านั่นไง
เฮ้ย
หายไปแล้วอ่ะ
ออกไป
โอ้นี่หน้ากากหน้ากาก
ถ้าไม่อยากตายพวกแกก็ออกไป เราไม่ออกจนกว่าจะได้วิญญาณของบิลลี่คืน
เฮ้ยเราเจอวงแหวนวงเวท
โอ้
เฮ้ย
วงแหวน
มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ่ะ
เหมือนได้ ยินเสียงประตูมันเปิดล็อกนะตรงนู้นประตูไหนเปิดล็อกอะ
ก็ข้างหลังนายไงพี่กิต
โอ้ยโอ้ชว
นี่ห้องนี้
มันเปิดได้ทุกอันเลยอะเราค่อยๆสำรวจทีละอันแล้วกัน
เรามาห้องนี้ก่อน
สักห้องสักห้องสักห้อง
ห้องนี้โอ้ยดวงวิญญาณอีกแล้ว ดูตรงข้างๆตู้สิจุ๊บแจงหันขวา
You hunt this place in the name of the Lord
ฉันเห็นแล้ว ฉันมองตามันอยู่อย่าเข้ามานะ
มองอะไรอยู่อุ้ย
เฮ้ยข้าง Oh my god
พวกแก
เฮ้ยมันยัง
อุ๊ยข้างหลัง
กำลัง
ไม่นั่นเลย
ก็มี
อยู่ในอันตรายท่านลอร์ดจะไม่ยอมปล่อยพวกแกไปแน่ เชื่อฉัน
มันไปแล้วอ่ะ
เราต้องขับไล่ปีศาจออก
ข้างหลังทล็อตก็มี ห้องซ้าย
อุ้ยฉันว่าห้องนี้ดูเฮี้ยนนะ
เอาห้องขวา โอ้ห้องขวาก็เหมือนกันเพื่อน มันเหมือนรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปัดเป่ามาก่อนหน้านี้หมดเลยอะ
งั้นเราไปห้องซ้ายก่อน
อ๋อเออใช่จริง
อุ๊ย
อุ้ย ทั้งตุ๊กตาหมีทั้งวงแหวนเวททั้งรูปภาพอีกอย่างหนึ่งคือมันมีศพใครไม่รู้อยู่บนนั้นน่ะเห็นไหม
เล้ง
ท่านพิธีโอ้โห
ปล่อยเล้งแล้วปล่อยเล้งแล้ว
นี่ ต้มเล้งต้มเล้งปลดปล่อยต้มเล้ง
โอ๊ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันอุ๊ย
เฮ้
มันยิ้มหรือว่าเลือดออกจากตา
ฉันว่าหน้าของมันคล้ายๆกับตัวที่อยู่ในคุกอยู่นะจำได้ไหมปากมันคือแบบแสยะยิ้มแปลกๆอะ
พวกนายสังเกตดูดิไอ้ตรงเล้ง
นี่เพื่อนเพื่อน
ฮะ
อ่ะมันมีโซ่รัดขากับแขนเขาไว้ด้วยอ่ะ
เออที่กระดูกอะดูดิเขาโดนกระรองเขาเรียกว่าจองจำ
<sighs>
ตรึง
อะ
ต้องจำเหรอ
ใช่ ก็นี่มันคือนรกอเวจีปลอยเปรตนี่ไงล่ะ
แล้วมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงมุมฉันคุยกับเขาก่อนสวัสดี อ้าว
อุ้ย
ที่เขาหายใจเสียเขาหายใจเสียหน้าเลยอะ
ยิงด้วยนะ
พวกนี้เนี่ยมันเป็นแค่ดวงวิญญาณสัมภเวสีเท่านั้น
<chuckles>
อะนี่มือใครอะ
มีมือเขียวๆมันเน่าแล้วปัดเป่า ชิวชิวชิวชิ
อ้าว
เฮ้ย
วชิว
กุญแจอยู่นี่เลย
แล้วกุญแจแดง
เข้าไปปลด
ตู้อยู่ไหน
เปิดเลย
ปล่อยพวกเราที
ตู้อยู่ไหน
ดูจากรอบๆแล้ว
อ้าวมันยังล็อกอยู่อีกอะอ้าว
อุ้ย
พวกนายออกมาจากประตู
อ้าว อ้าวๆๆ
มันเอาพี่กิตไปแล้วพี่กิต พี่กิตพี่กิ
อ้าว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 
ตออกมาพี่กิตพี่กิต